สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF155 เสื้อโครเชต์ถักจากคอวนวงกลมผสมลาย EP นี้เป็น EP 11 นะคะ เป็นสรุปภาพรวมของเสื้อตัวนี้เมื่อเราถักเสร็จแล้ว พี่เมย์พาถักคลิปมีทั้งหมด 11 EP นะคะ ไหมที่ใช้ถัก เส้นจะเป็นเส้นขนาดเบอร์ 16 นะคะ ตรงนี้เป็น Summer Soft แล้วก็เสื้อตัวนี้ไม่เปลืองไหม เดี๋ยวให้ดูไหมนะคะ ไหมจะเป็นเส้นเล็กอะค่ะ แบบนี้ เป็นของหงโครเชต์นะคะ เป็น summer เนื้อของตัวไหมตัวนี้นุ่มนะคะ แล้วก็น่าใส่ เป็นอะคริลิก 100% ค่ะ รหัสก็คือ 7011 ไหมที่ใช้ไปนะคะ จาก 1 กลุ่มตรงนี้น้ำหนักมัน 200 กรัม เสื้อตัวนี้ใช้ไม่ถึง 200 กรัมนะคะ อันนี้คือไหมเหลือ 200 กรัมเหลือเท่านี้ค่ะ น้ำหนักของเสื้อก็ประมาณ 180 ไหมที่เตรียมไว้เหลือนะคะ สาธิตการถักออกมาทั้งหมด 11 EP EP แรกนะคะ EP 1 พี่เมย์จะแนะนำอุปกรณ์ก่อนที่เราจะเริ่มถักนะ แนะนำเข็มโครเชต์สำหรับไหมที่เป็นเส้นขนาดเบอร์ 16 มันเป็นไหมเส้นเล็กนะคะ เข็มโครเชต์ที่แนะนำเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 เบอร์ ขึ้นอยู่กับแรงมือของตัวเราเองในการถัก อยู่ที่ตัวเราเองเลยนะคะ ถ้าเราเองเนี่ยเป็นคนที่ถักงานพอดีพอดี พี่เมย์แนะนำหัว 1.0 มิลนะคะ ถ้าเราเองเป็นคนที่ถักงานแน่น ถักเส้น 16 ทีไรจับออกมาแล้วงานมันกระด้าง วิธีแก้ก็คือต้องใช้เข็มหัวใหญ่ขึ้น แนะนำ 1.1 นะคะ 1.1 หรือ 1.2 มันจะทำให้ช่องโซ่มันขยาย แล้วทำให้แรงมือเราไม่แน่นเกินไป ทีนี้ถ้าเราเองเป็นคนถักแล้วหลวม แรงมือหลวม โซ่ใหญ่ ถักออกมาทีไรก็ยาน ถักเบอร์ 16 ทีไรไม่สวย อย่างเงี้ยนะคะ วิธีแก้เปลี่ยนเข็มโครเชต์ให้เบอร์เล็กลง แล้วเปลี่ยนวิธีการถักนะคะ จากที่เราถักแล้วดึงขึ้นมาเนี่ยให้เราถักเป็นดันหัวเข็มเข้าไป ดูวิธีการถักในคลิปพี่เมย์ได้นะคะ ทุกคลิปที่พี่เมย์สอนถักที่เป็นโครเชต์จะเป็นการถักแบบดันหัวเข็ม สิ่งที่เราจะได้นะคะ จะทำให้โซ่ตัวเนี้ยได้เท่าขนาดหัวเข็มที่เราใช้ ลองปรับดูนะ เสื้อตัวนี้ตอนที่ถักเนี่ยเราจะต้องคำนวณตรงคอตัวนี้ให้ผ่านรอบศีรษะให้ได้ก่อน รอบศีรษะที่พี่เมย์ใช้คำนวณนะคะ รอบศีรษะ53 54 55 56คือรอบศีรษะปกติอะค่ะใส่ได้เลย แล้วก็เราขึ้นโดยการที่ถักเป็น double crochet ไม่มีโซ่นะคะดูเทคนิคการถักได้ นะคะที่ EP 1จำนวนที่พี่เมย์เริ่ม192 double crochet เพื่อที่จะแตกเป็นลายออกมาลายถ้าเรานับลายสับปะรดนะคะสับปะรดชุดแรกเลยนะ นี่นะคะชุดข้างบนมันจะมีทั้งหมด24ชุด มี24ชุด มันจะต้องใช้ขาตัวนี้2ขาเพราะฉะนั้นตอนที่เราคำนวณ1ลายสับปะรดมันจะต้องใช้ทั้งหมด48ขานะคะดูวิธีคำนวณได้เลยพี่เมย์คำนวณให้ดูตรงที่เป็น EP 1ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะถักแล้วไม่ต้องการให้แขนมันบานออกมาเยอะแบบนี้อันนี้เป็นแขนพลิ้วนะคะตัวเสื้อก็จะเป็นตัวเสื้อพลิ้วๆถ้าเราไม่ต้องการให้มันพลิ้วเยอะขนาดนี้เราลดขนาด ของพี่เมย์มันขึ้น24ดอก24ลายสับปะรดถ้าคุณจะลดสมมตินะคะว่าลดเป็น22ลายสับปะรด ตอนที่ขึ้น24ลายสับปะรดเนี่ยเวลาเราแบ่งตัวเสื้อเราจะแบ่งเท่ากันหมดเลยข้างหน้าก็6หลัง6แขน6นะคะแขน6บวก6เป็น12มันจะลงตัว24พอดี ถ้าเราลดเหลือ ตอนที่ขึ้นเป็น22อย่างนี้นะคะ22เราจะต้องดูก่อนนะว่าตรงข้างบนตัวเนี้ยถ้าเราลด จำนวนหลักมันก็จะต้องลดมันผ่านศีรษะได้ไหม ถ้ามันผ่านศีรษะไม่ได้ ตอนที่เริ่ม ตรงแถวแรกเราต้องขยายนะคะ ของพี่เมย์เริ่มโดยการที่ใช้ double crochet ตรงนี้2ตัวของคุณอาจจะต้องขยายเป็น3ตัวเพื่อที่จะลดจำนวนของตัวดอก ถ้าเราขึ้นทั้งหมด22ลายแขนก็ข้างละ5ก็ได้นะคะแล้วก็ด้านหน้าด้านหลัง6ดอกนะหน้า6ดอกหลัง6ดอก แขน5แขนซ้าย5แขนขวา5รวมกันจะได้22แล้วเราก็ถักออกมาถักออกมาเสร็จแล้วถ้าแขนนะคะ พอถึงตรงที่ช่วงที่มันลายใหญ่ตัวนี้สับปะรดมันจะมี2ช่วงเห็นไหมคะมันจะมีช่วงบนกับช่วงล่างถักตามพี่เมย์ได้เลยตั้งแต่ EP 2นะคะ EP 2จนถึง EP 8เลยนะคะจะถักทีละช่วงทีละช่วงทีละช่วงให้คุณสามารถถักตามได้คลิปถ้าไวไปคุณก็กดหยุดดูไม่ทันคุณก็กดย้อนสับปะรดจะมีอยู่2ช่วงแล้วก็ขยายลายโดยการที่เพิ่มโซ่โซ่ชุดแรกจะเป็นโซ่ตรงนี้นะจะเป็นโซ่3อันนี้จะเป็นโซ่5โซ่ข้างในสับปะรดตรงนี้เป็นโซ่2อันนี้เป็นโซ่3 มันมีอีกวิธีหนึ่งสำหรับการถักลายสับปะรด ถ้าเราไม่ต้องการให้มันบานออกมาเยอะแบบนี้ ตอนที่เราขยาย ลายสับปะรดตัวนี้ค่ะ เราก็สามารถเล่นได้อีกอันหนึ่งนะ ถ้าเราสับปะรดลูกเล็กกว่านี้ ความบานของตัวเสื้อก็จะไม่เยอะ หรือถ้าต้องการให้มันบานออกไปเยอะๆ เราก็เพิ่มตัวฐานของลายสับปะรดนี้เข้าไป ลายสับปะรดลูกเล่นมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะสามารถทำให้เรายุบลายได้ ขยายลายได้ อันนี้ตามต้องการ แพทเทิร์นไม่มีนะคะ พี่เมย์แกะออกมาจากตัวต้นแบบเขาที่เขาทำไหมน่าจะเส้นใหญ่กว่าเรานิดนึงนะคะ ช่วงลายสับปะรดก็จะไม่เหมือนกัน เราสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมดนะคะ ยุบได้ขยายได้ทั้งหมดเลย เราถักขยายมาเรื่อยๆจนมาถึงตรงรักแร้ ทีนี้พอมาถึงตรงจุดเชื่อมต่อตรงรักแร้ตัวนี้นะ เสื้อตัวนี้พี่เมย์เชื่อมต่อโดยที่ไม่มีการเพิ่มใต้รักแร้ เพราะตัวรอบอกอ่ะมันได้พอดีอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าของเราเองรอบอกเราไม่ได้ ถ้ารอบอกเราไม่ได้วิธีเพิ่มนะคะ เราจะต้องเพิ่มเพื่อให้มันลงช่วงจังหวะของลายพอดี ช่วงจังหวะของลายเราก็นับแบบนี้ มันจะมีตัวขาอยู่สองข้างนะคะ ถ้าเราเพิ่มแค่ลายเดียว เราก็เพิ่ม5ช่องโซ่ ถ้าเราเพิ่ม2ลาย นี่นะคะ2ลายใต้รักแร้ มันจะต้องเพิ่มทั้งหมด5บวก5แล้วบวกอีก1เป็น11เวลาเพิ่มใต้รักแร้เพิ่มเกิน1ก็ไม่สวยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่หน้าอกใหญ่กว่านี้ และต้องการให้เสื้อบานกว่านี้ วิธีเล่น คุณเล่นที่ลายสับปะรดจะสวยกว่า เนี่ยค่ะ เล่นที่ลายสับปะรดขยายฐาน ถ้าฐานตัวนี้มันกว้างขึ้น มันจะทำให้ตัวสับปะรดลูกใหญ่ขึ้นนะคะ พอเราเชื่อมต่อตรงใต้รักแร้เสร็จแล้วนะคะ ที่เหลือลายข้างล่างจะเป็นการเล่นเส้น แล้วก็ใช้ลายหัวใจแต่ง เสื้อตัวนี้นะคะ เวลาถักจุดที่ต้องระวังคือดอกไม้5กลีบ ดอกไม้5กลีบพี่เมย์ไม่ได้ถักแยกออกมานะคะ ถักโดยที่มันติดอยู่กับตัวเสื้อ เราใช้วิธีหมุน ดูวิธีการถักได้เลยนะคะ มีให้ดู2คลิป มี EP 4 ก็มีนะคะ แล้วก็ EP 6 EP 4 จะเป็นดอกไม้เล็กช่วงบน EP 6 จะเป็นดอกไม้เล็กช่วงล่าง ข้างล่างเนี่ยจะเป็นลายหัวใจ แล้วเราก็เล่นลายลงมา แขนเสื้อนะคะ ตรงริมกับชายเสื้อพี่เมย์ใช้ลายเดียวกัน ลายที่ใช้เก็บตัวนี้จะเก็บตอนที่ช่องโซ่เราเป็น4ช่อง ลายที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะมีโซ่5กับโซ่4นะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆ เสื้อตัวนี้มีเจ้าภาพไหมนะคะ แล้วก็เขาต้องการความยาวของตัวเสื้อแค่50เซน เสื้อมันก็เลยจะเป็นยาวประมาณนี้ เสื้อตัวนี้ถ้า ถ้ารูปร่างปกติ ความยาวของตัวเสื้อประมาณ 53 จะสวยค่ะ มันจะลงไปจนคุมตัวที่เป็นสะโพกล่าง แล้วเสื้อมันจะเป็นพลิ้วๆนะคะ เส้น 16 งานที่ได้ออกมา งานจะเป็นงานเนี้ยบแล้วก็พลิ้วค่ะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ด้านหน้านะคะ ตอนนี้ด้านข้าง แขนเสื้อจะเป็นแขนพลิ้ว ด้านหลังค่ะ คอด้านหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้า พี่เมย์ถักดันคอด้านหลังขึ้นไปก่อนที่เราจะเชื่อมต่อใต้รักแร้นะคะ ถ้าใครต้องการให้คอด้านหลังมันสูงกว่านี้ วิธีแก้ก็เพิ่มตรงช่วงใต้รักแร้ พี่เมย์เพิ่มเข้าไป 5 แถว ช่วงนี้ เพิ่มข้างหลังก่อนเพื่อดันหลังขึ้นไปนะคะ ดันหลังขึ้นไปแล้วค่อยเชื่อมต่อ วิธีทำแบบนี้จะทำให้แขนเสื้อมันกว้างขึ้น แต่ว่าตัวเสื้อตอนที่มันชนเนี่ยพี่เมย์ไม่ได้เพิ่ม ตัวเสื้อจะชนโดยการที่ใช้วิธีชนลายไม่เผื่อ ลายมันจะลงตัวแบบนี้พอดี เวลาเรารีดไหมที่เราถัก ถ้าไหมที่ถักตรงนี้เป็นไหมซัมเมอร์นะคะ ไหมซัมเมอร์มันจะมีความเงาในตัวของมันเอง เวลาเรารีดไม่แนะนำให้รีดด้านหน้าโดยใช้เตารีดหน้าไปเลยเนี่ยไม่แนะนำ ถ้าเราต้องการรีดด้านที่เป็นด้านโชว์งาน เราควรมีผ้าขาวบางหรือผ้าเช็ดหน้าวางทาบก่อนแล้วค่อยรีดนะคะ แล้วเวลารีดตัวเสื้อรีดยืดลาย รีดยืดลงมานะคะ รีดรอบแรกให้รีดด้านในก่อนเนี่ยค่ะ รีดด้านในให้อยู่ตัว แล้วเราค่อยมาเช็คลายที่เป็นลายดอกไม้ ใช้ผ้าขาวบาง หรือผ้าเช็ดหน้าวางทาบแล้วใช้เตารีดกดให้อยู่ตัว ข้อดีของไหมซัมเมอร์ก็คือหลังจากที่เราซักเสร็จแล้ว ตากกลับมามันจะอยู่สภาพปกติมันแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะคริลิก อะคริลิกก็คือเป็นพลาสติกนะคะ จะไม่เหมือนกับ cotton ถ้าเป็นไหม cotton เนี่ย หลังจากที่เราซักเสร็จแล้วนะคะ ไหมมันจะหดตัว แต่ซัมเมอร์ไม่หด ซัมเมอร์หน้าตาแบบนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ ข้อดีของไหมซัมเมอร์ ซัมเมอร์ถ้าจะใช้ในการถักตัวเสื้อนะคะ พี่เมย์แนะนำให้ใช้ Summer Soft นะคะ แล้วงานคุณจะพลิ้วแบบนี้ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ รหัสคลิปคือ MF155 อัลบั้มของคลิปวิดีโอนะคะ ทั้งหมดเลยเรียงตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 11 ก็จะมีอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะคะคำอธิบายจะโชว์ออกมา ตรงนั้นจะเป็นลิงก์ pattern ตัวต้นแบบ ภาพต้นแบบ ลำดับการถักทั้งหมด ลิงก์ของ YouTube พี่เมย์จะมีลงไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บก็จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเช่นกันค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เดือนหนึ่งก็ 50 บาทนะคะ หรือแทนคำขอบคุณที่ปุ่ม Super Thanks ก็ได้ค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ